แบบพิมพ์เขียวสำหรับโลกแห่งความเป็นจริง เป็นสิ่งที่เธอมองไม่เห็น เพราะเธอปล่อยให้มันถูกลืม เมื่อเธอปรารถนาจะบรรลุเป้าหมายใดๆ เธอมักจะแสร้งว่าเธอไม่ได้มีเป้าหมาย อย่างไรก็ตาม สถานการณ์โลกของเธอจำเป็นต้องมีทักษะใหม่ในศิลปะโบราณ ซึ่งจะช่วยทำให้เธอมีสติรู้เห็นอุดมการณ์ภายใน ที่สร้างโลกแห่งความเป็นจริง อันเป็นส่วนตัวของเธอ และของส่วนรวมได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะเอื้ออำนวยให้เธอคุ้นเคยกับแบบแผนของเหตุการณ์ภายใน และความเป็นไปได้อันมั่งคั่ง ที่โลกทางกายภาพของเธออุบัติขึ้น ศิลปะโบราณเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ หากเธอไม่ได้ฝึกฝนที่จะใช้มัน มันไร้ประโยชน์ เพราะมันถูกทอดทิ้งไว้อย่างซ่อนเร้น และไม่ได้ถูกนำออกมาสู่แบบแผนภายนอกของโลก การที่เธอจะใช้ศิลปะโบราณเหล่านั้นได้ เธอจะต้องเริ่มต้นด้วยการมีความรู้ที่อยู่เบื้องหลังโลกของเธอ และมีความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนวิถีการจดจ่อของจิตวิญญาณ ด้วยสติสัมปชัญญะไปสู่ทิศทางอื่นที่แตกต่างไปจากที่เธอรู้จักคุ้นเคย เธอทุกคนฝัน แต่ก็มีน้อยคนที่เป็นศิลปินนักฝันผู้ยิ่งใหญ่ เป้าหมายที่แท้จริงของความฝันเป็นสิ่งที่ถูกลืม แม้ว่าเป้าหมายเหล่านั้นยังคงเป็นสิ่งที่บรรลุผล และได้รับการเติมเต็มอยู่เสมอ ศิลปะในการสร้างสรรค์อย่างมีสติ การมีความเข้าใจและใช้ความฝันให้เป็นประโยชน์ได้ตามเป้าหมาย กลายเป็นสิ่งที่ถูกลืม ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของความฝันกับชีวิตประจำวัน และเหตุการณ์ในโลก เป็นสิ่งที่ถูกทอดทิ้งไปจนเกือบหมดสิ้น อนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นสิ่งที่ถูกสร้างสรรค์ทั้งในระดับส่วนตัวและส่วนรวมในความฝัน แต่มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยพิจารณา สมาชิกของอารยธรรมโบราณ เช่นชาวอียิปต์ รู้จักวิธีการควบคุมความฝัน และกิจกรรมในความฝันอย่างมีสติ พวกเขารู้วิธีการจัดการกับระดับต่างๆ ของโลกแห่งความเป็นจริงของความฝัน จนถึงต้นกำเนิดของการสร้างสรรค์ และพวกเขาก็สามารถนำต้นกำเนิดเหล่านั้นมาใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพ ชีวิตในระดับเซลล์ได้รับผลกระทบจากความฝันของเธอ ความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรักษาโรคเกิดขึ้นเสมอๆในโลกของความฝัน ซึ่งเป็นโลกที่เหตุการณ์ในลำดับอื่นๆของการมีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไป พลิกผันเปลี่ยนแปลงเซลล์ ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่ง เธอผู้อ่านที่รักทั้งหลาย สามารถสัมผัสกับความเป็นจริงเหล่านี้ได้ เธอทุกคนสามารถเริ่มต้นการเดินทางผจญภัยในโลกส่วนตัวแห่งความฝัน และการท่องไปในโลกแห่งความฝัน จะนำแสงสว่างมาสู่ธรรมชาติของประสบการณ์ชีวิตประจำวันส่วนบุคคล ความฝันจะนำความรู้ส่วนตัวเกี่ยวกับเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลายมาสู่เธอ ฉันได้กล่าวครอบคลุมสาระเหล่านี้ไว้ในความฝันกับวิถีแห่งจิตวิญญาณ ฉันได้กล่าวมาแล้วว่า โลกที่เธอรู้จักอุบัติขึ้นจากพื้นฐานของความไม่แน่นอน ซึ่งคาดการไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญและถูกคัดเลือกอุบัติขึ้น ไม่มีระบบโลกแห่งความเป็นจริงใดๆ เป็นระบบปิด การกระทำอันเป็นไปได้จำเพาะเส้นทางหนึ่งๆ ที่เธอเรียกว่าเป็นประสบการณ์อันเป็นทางการในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ได้ถูกเหวี่ยงเข้ามาในช่องว่าง ระยะทางและกาลเวลา แต่มันประสานกับเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ ที่เธอไม่ได้ตระหนัก ยามตื่น สติสัมปชัญญะจะต้องจดจ่ออยู่กับจุดใดจุดหนึ่ง ที่เธอให้ความสนใจในโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ เพื่อที่สติสัมปชัญญะจะสามารถเหนี่ยวนำให้เธอกระทำการได้อย่างเหมาะสมในชีวิตอันเป็นวัตถุธาตุ แต่ในขณะเดียวกัน สติสัมปชัญญะของเธอก็มีความพร้อมที่จะเหนี่ยวนำเธอไปสู่ระดับอื่นๆของโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อมันไม่จำเป็นต้องจดจ่อกับหน้าที่หนึ่งๆ เพื่อการอยู่รอดทางกายภาพ เธอมักจะปักใจเชื่อว่า สติสัมปชัญญะของเธอจะตัดขาดจากโลกแห่งความเป็นจริงภายใน และไม่คุ้นเคยกับโลกแห่งความฝัน การคล้อยตามความเชื่อเหล่านี้ทำให้เธอคิดว่า ความฝันเป็นสิ่งที่สับสน ปราศจากเหตุผล และตัดขาดจากภาวะของการมีสติสัมปชัญญะ ปราศจากเป้าหมายและหน้าที่ การนอนเปรียบได้กับการตายย่อยๆ นักจิตวิทยาของเธอเปรียบเทียบความฝันว่าเป็นการเสียสติที่อยู่ภายใต้การควบคุม มันทำให้เธอแบ่งแยกและตัดประสบการณ์ในโลกของความฝันออกจากโลกในยามตื่นโดยสิ้นเชิง มันกลายเป็นโลกสองโลกที่เธอมีชีวิตสองชีวิตซึ่งเกี่ยวพันกันเพียงเล็กน้อย ความเชื่อในทิศทางนี้ทำให้ความเป็นไปได้อันหลากหลายและมั่งคั่ง ซึ่งเธอเลือกมาสู่ประสบการณ์ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างเป็นทางการ กลายเป็นสิ่งที่เธอมองไม่เห็น หากเธอไม่รู้จักเป้าหมายของความฝัน ไม่รู้จักความสัมพันธ์ของโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ได้หมายความว่า โลกแห่งความฝันหมดอิทธิพลต่อโลกแห่งความเป็นจริง หรือโลกแห่งความเป็นจริงมีอิทธิพลเหนือโลกแห่งความฝัน เพราะความฝันยังคงเป็นต้นกำเนิดของโลกแห่งความเป็นจริงต่อไปตามธรรมชาติ แต่มันหมายความว่าเธอไม่ได้มีสติรู้เห็น การสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขแบบพิมพ์เขียวสำหรับโลกแห่งความเป็นจริง หากเธอเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เธอจะตระหนักในธรรมชาติความเป็นจริง ที่ฉันตอกย้ำเสมอว่า เธอคือผู้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตนเอง และเธอมีพลังอำนาจที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ชีวิตของเธอได้ตามปรารถนา